ยุคนี้จะให้ไม่พูดถึงการเกณฑ์ทหารไม่ได้ผมบอกตรงนะ ผมบอกตรงใครเกณฑ์ทหารได้เป็นทหารถือว่าคุณสุดยอดผมบอกตรง นี่เรื่องจริงนะ ถ้าใครไม่ได้เป็นผมบอกตรงถามจริงกลับไปมีงานทำไหม มีงานทำหรือเปล่ามีงานทำหรือว่าไปเกาะพ่อแม่กินเหมือนเดิมหรือว่าไป หาเสพยาบ้าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเหมือนเดิม
ใจมีรัก
แล้วพวกนี้ไม่มีคุณภาพมันไม่มีคุณภาพเลย
ดังเจ้านกโผ
ใครได้เป็นทหารผมว่ามีคุณภาพ
บิน บินไปไกลแสนไกล
แล้วก็ดีผมบอกตรงนะ เออการเกณฑ์ทหารอย่าไปกลัว
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป
ทำไมถึงว่า จะไปกลัวเพราะว่าความปลูกฝังอ่ะการปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าใจว่าเป็นทหารแล้ว
ถึงแดนดินที่ไหนนะใจ ดวงใจ เจ้าเอ๋ ย
น่ากลัว ทำไมใครปลูกฝังมา
ต่างเราก็รัก
ก็พวกที่มันไม่ต้องการให้พวกคุณไปเป็นไงมันปลูกฝังมาเพื่อไม่ให้พวกคุณไปเป็นทหาร
จะเกรงกลัวฉัน ใด ใจเรานั้นแน่
เพราะจะไปแย่งอาชีพพวกมัน ดูสิสังเกตดูดินายพลนายพันใหญ่ๆมาจากไหน
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ยศถาบรรดาศักดิ์มาจากไหน มาจากพวกตระกูลทหารทั้งนั้น
รักเธอจริงแน่ใจขอวอน
ตระกูลเก่าๆทั้งนั้น
ก่อนตัดใจร้างลา
เอากันเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าเป็น เอามาเพื่อเอามาทำไมเอามาสืบทอด
ใจ รักเธอ
ตระกูลไงเข้าใจไหม
คิดถึงเธอ
สืบทอดสืบทอดอำนาจของพวกมันต่อไป
ครวญหา
ผมบอกตรง เออ คุณรู้ไหมการเป็นทหารที่จริงอะมันดีมาก
ใจ นะเออ
แต่ว่าประเทศไทยนี้เฉพาะประเทศไทยนี่อย่างเดียวปลูกฝังให้คนกลัวให้ปลูกฝังให้คนกลัวการเป็นทหารมาก
ใหญ่ละมา ถึงเธอร่ำไป
ที่จริงแล้วเป็นทหารนะสวัสดิการคุณก็ดีอะไรคุณก็ดีดีทุกอย่างบอกตรงนะ
ใจมีรัก บอกแก่ใครสักคน
ดีกว่าคุณมาตกงานมาทำงานก็ก็แก๊กแก๊กมันไม่ได้อะไรอะเป็นทหารคุณรับใช้ชาติด้วย
หมดทุกห้องหัวใจ
แล้วคุณก็ได้เบี้ยเลี้ยงได้สวัสดิการ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ผมบอกตรงมันดีมาก แต่ผมก็ขอตำหนิ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
หน่อยหนึ่ง กระทรวงมหาดไอ้กระทรวงกระทรวง
อิงนิรันดร์
กระทรวงอะไรนะ กระทรวงกลาโหมเนี่ยเออก็ปรับสวัสดิการให้ทหารเขาดีๆเงินเดือนดีๆอะไรดีๆนะ เพิ่มสวัสดิการเพิ่มเหมือนเขา เบื่อได้เพื่อนคอมเมนต์มาหลายคนน่ะคอมเมนต์มาบอกว่าเขาอยู่ต่างประเทศอยากเป็นทหารมาก ความสูงไม่ได้เขาก็ไม่เอา รูปร่างไม่ได้เขาก็ไม่เอา
ใจ
คอเอียงนิดคอเอียงซ้ายเอียงขวาเขาก็ไม่เอา
รัก
ไม่สมประกอบนิดหน่อยเขาไม่เอาเลยต่างประเทศ
คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา
เขาต้องเอาคนที่แบบว่าไปสมัครทหารนี่ต้องแบบคนนึงต้องแบบว่าเต็มร้อยเต็มเปี้ยเลยเขาถึงจะเอา
ใจ นะเออ
<coughs> คิดดูดิเออ
ใหญ่ละเมอ
อันนี้เรื่องจริงไหมที่จริงอะทหารมันไม่น่ากลัวหรอก
ถึงเธอ ร่ำไป
แต่ไอความกลัวมันปลูกฝังกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย
ใจมีรัก
มาจากใครมาจากผู้ใหญ่ในกองทัพ
บอกแก่ใครสักคน
ที่มันต้องการไม่ให้คนไปเป็นทหาร
หมดทุกห้องหัวใจ
เพื่อมันจะได้ยึดครอง
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
อำนาจของมันต่อไป โดยที่มันเอาลูกเอาหลานเอาพี่เอาน้อง
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
มันเข้าไป
นิ
เป็นทหาร
รันดร์
ใช่ไหม คนอื่นเป็นทหารก็ทำสร้างเรื่องหน่อยนึงเอ้ยนั่นตีนี่ตายหน่อยนั่นนี่นี่นี่หน่อย
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
เพื่อให้มันเป็นข่าวมาจะได้กลัวการเป็นทหารกันที่จริงเป็นทหารไม่ได้กลัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมมีอะไรดีๆทั้งหลายอย่างครับผม อ่ะคลิปนี้มาเล่าให้ฟังตอนนี้ไม่พูดไม่ได้คือการเป็นกระแส เกี่ยวกับเลือกตั้งทหารการคัดเลือกทหารบอกตรงนะเออ นี่แหละ ทหารเนี่ยตอนนี้คุณรู้ไหมบางคนบางครอบครัวเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่กว่าจะได้เข้าไปเป็นทหาร อ่าคุณรู้ไหมมันเสียเงินกันนะมันไม่ใช่แบบมาเป็นง่ายๆกันนะทหารน่ะ มองตรงนะเออ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างส่วนมากเขาจะเอาพวกนามสกุลเขาน่ะเข้าไปสืบทอดอำนาจกัน ต่อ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 ไปเป็นนายพลนายพัน นั่นเห็นไหม สวัสดิการอะไรมันก็ดีอะไรมันก็ดีทุกอย่างนั่นแหละเขาเรียกว่า มันสืบทอดอำนาจกันต่อไปโดยการที่มันไม่ให้ประชาชนนี้ ลากยาอย่างพวกเรารู้ ใช่ไหมพวกนายพันนายพลทั้งนั้นมันเอาลูกเอาหลานมันเข้าไปเป็นทหาร เพื่อสืบทอดอำนาจของพวกมัน จำไว้ การเป็นทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป อ่าถ้าคุณไม่เป็นทหารคุณไปคัดเลือกไม่ถูกไม่เป็นทหารเนี่ยถามจริงคุณไม่มีคุณมีงานทำกันหรือเปล่าทุกวันเนี่ยถามจริงเด็กทุกวันมีงานทำไหมทำงานกันไหมบางคนไม่ทำด้วยไปเกาะพ่อเกาะแม่กิน บางคนก็ไปเกกมาเลเกเรอยู่ในหมู่บ้านในที่ ของตัวเองนั่นแหละโดยที่ไม่มีการมีงานทำผมบอกตรง ไปเป็นทหารดีกว่าไหมผมบอกตรงเออแต่สวัสดิการทหารเงินเดือนทหารสมควรที่จะต้องปรับให้เขาสมน้ำสมเนื้ออยู่ได้แบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันครับผม นะอันนี้ฝากไว้ให้คิดทั้งฝากทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝากให้พวกที่ไปคัดเลือกทหารอย่าไปกลัวการเป็นทหารครับผมสวัสดี